มาดูคนโคราชจะผัดหมี่นะคะ
เดี๋ยวไม่
คนโคราชผัดหมี่ลืมไปอย่าดูกระทะนะ
ไม่ต้องดูกระทะ
กระทะมันไหม้ถาวรแล้ว
ให้ดูเตาแต่ห้ามดูกระทะ
Restaurant was so much work.
ดูคนผัดนะคะอย่าดูกระทะนะคะ
She wanted to do a food truck. You know, I was like, all right, you know, I said it's gonna.
ผัดหมี่โคราชนะคะ เราก็ลืมไปว่าคนโคราชอยู่ที่นี่เองดันจะไปจับกระทะ
มันจะเป็นรสเหมือนกินหรือเปล่า
Light, Zoom,
นะทำใส่เข้าไป
because I mean, you got traffic, parking, everything.
Yeah.
You know, it's like working like 7 days a week just to have a truck out 2 or 3 days a week. You know what I mean?
พอป่ะต้นหอม
Well,
พอ
the
พอเนาะ
มาเอาใส่อะไรไปหนูจะดูเนี่ย
dealership,
อ่า
I love my white egg roll. So the minimum I do is 100.
ให้มันเหลืองก่อนทำไมก็ใส่
หนูไม่รู้หนูไม่ใช่คนโคราช
อ้าว
So many $3 or
ปล่อยฝีมือเลย
So
ไม่ต้องถาม
we don't do any small batches. We do
หนูไม่ใช่คนโคราชหนูดูตามนั่นน่ะหนูจะดูเป็น ตัวอย่าง
You can do raw, you can cook it at home. Right.
มีผงชูรสน้ำปลาใส่ไปเลย
Usually my parts manager and my service manager, they'll order a couple hundred.
พอยังเนี่ย
พอแล้ว
เนาะ
More egg rolls, man.
แล้วอะไรเนี่ย
โนไอ้นั้นอย่าพึ่งอันนี้
อะไร
พริกป่น
Big work
โอเคพริกป่น
10, 20 of them, no problem.
บ้านนี้ไม่มีช้อนนะคะเทอย่างเดียว
I know they're good, man. I mean,
Yeah.
อยู่คั่วเองเหรอ เนี่ย
brisket too. You know, I mean,
Yeah
เออ ดีดูก็รู้เนี่ย
you sold these before.
อร่อยกว่า
มันหอม
ดีกว่าไปซื้อใช่
Stuff like that.
เดี๋ยวดูเผ็ด
Only a couple months,
มันจะเผ็ดแล้วหอม
my gums are almost healed.
ใช่
อันนี้นู่นนี่เต้าเจี้ยว
Summers are the hardest part to get.
น้ำมะขาม
The lower heal pretty quick.
ไม่มีช้อน
มีค่ะมี
เทใส่อย่างนี้
อยากได้ช้อนเดี๋ยวให้
อ๋อมือบนก็ไม่ใช่ช้อน
คนอุบลเขาไม่ค่อยใช้ช้อนก็เทค่ะ
ก็เทเอาเลย
เทเอาเลย
Chops up all my stuff. My shrimp fried rice with my eggs
โอ้ มาแล้ว
มาแล้ว
พริกเริ่มมา
chopping the chicken,
แล้วนี่อะไรเนี่ยเต้าเจี้ยว
sandwich.
เต้าเจี้ยว
And then sometimes I'll eat
จะหมดแล้ว
โคราชบอกขุนหน่อย
bread sandwich, take the bread and
กินพริก
small with a fork.
นะเต้าเจี้ยวนะคะ
แล้วน้ำตาลล่ะ
Figure it out, right?
Yeah.
นะน้ำตาลใส่ที่หลัง
โอเค
ปลา
เย่
Several
น้ำตาลใส่ที่หลังเส้นมันถึงจะนิ่ม
ปลาใส่ก่อนน้ำปลา
get there.
อย่าใส่น้ำตาลพร้อมเนี่ยมันจะทำให้เส้นแข็ง
1 day, 2 day thing. They make the people over there.
อันนี้คือ
Just have to get cold.
ไอ
We usually go like January,
ซีอิ๊วดำนะคะ
January.
ใส่ยัง
ยัง
โอเค
Right.
ไม่ได้ใส่เลย
Right. It's like long sleeves night.
พี่ไม่ ใส่เหรอ
ใส่สิก็อยู่บอกว่ายังอ่ะ
<coughs> No หนูยังไม่ได้ใส่
Summer's too damn hot.
โหเปิดยากจังเลย
Like here,
โอ้ย
this summer was good.
<coughs> อ่ะ sorry pepper
You gonna get me up there?
Like mustard gas.
โอ้ย
โอ้ย
Oh man, she was like
ฝรั่งจามแล้วก็
attacking my sinuses, man.
ฝรั่งจามนะ
ฝรั่งจามแล้ว
When she brought me the jar
เอาน้ำใส่ยังตอนเนี้ย
ยังหนูใส่ไปเลย
เนาะ
จ้า
เอาน้ำก่อน
น้ำขวดอยู่พี่น้ำ
น้ำขวด
ไหน
ขวด
น้ำขวด
เอานะ
นี่นี่นี่น้ำขวดนี่นี่นี่
ดูเนี่ย
สามีหนูหนีไปแล้ว
โอ้ยังฮะ
ไม่รู้เส้นมันไม่เยอะนะจะเอาเส้นสองจะเอาสองไหมเส้นหรือเอาห่อ
พอเนาะ
นี่ใส่ตู้
เดียว
พอเดี๋ยวพอเยอะแยะ
โอเค
แควนแล้วเนาะ
โอ้ใส่
อือฮะ
โอเค
ใส่ดิ
นะเจ๊ ผมชูรสไม่ใส่เลยหนูไม่ทาน
หนูไม่ทานชูรสอย่าใส่นะ
โอเค โอเค
แป้งนัวไม่ใส่นี่แป้งนัว
ฮะ
แป้งนัวไม่ใส่นี่
no หนูไม่ใส่แป้งนัวหนูไม่ค่อยกินแป้งนัว
แป้งนัวมันแซ่บนะ
<laughs> หนีฝรั่งหนีหมดเลย <laughs> ฝรั่งหนีหมดเลย
ฝรั่งหนีหมดเลย
แหมทำพริกขึ้นฝรั่งหายหมดเลย
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บ
อันนี้คือสเปงโรนะคะ
อันนี้จืดหน่อย
อืม
เอามาใส่เลยมั้งเนาะ
อือฮึ คนโคราชอย่ามาถามคนอุบล
ผัดไหมคือยาวไปเลย
ยาวไปเลย
เดี๋ยวทำเดี๋ยวสมอง
ถึงจะได้สามีสายไกล
ใช่
เดี๋ยวสมองของใครสองสมองกัน
อือฮึ
บอกมีโคราชนะวันนี้น่ะ
สมอง อันนี้ฝีมือคนโคราช
มีโคราชมื่อนี้วันนี้มีคนโคราชผัดคนโคราชมาเองนะคะ
แล้ว ต่อไปของฝีมือของคนอุบล
คนบ่ไม่ผัดวันนี้
แต่วันนี้ผัดแต่เป็นอาหารนะบางสิ่งบางอย่าง
อือฮึ
ลาบก้อยซอยหาง
ง่วงง่วงง่วงเห็นไหมนุ่ม
น้ำโอเคแล้วพอดีแล้วนะ ไม่เยอะ
บอกเดี๋ยวมันแห้งจะใส่น้ำอีก
เอาตะหลิวสองอันไหมคะ
นะ
เรียวของอัน
อันเดียวพอ
แต่ยก
บอกอย่าดูกระทะกันแล้วกัน
ยก
เห็นไหมอย่าดู
กระทะทำมาหากิน
กระทะทำมาหากินล้างไม่ออก สาเหตุที่กระทะหนูเป็นอย่างนี้นะ
ว่าย้ายไปย้ายมาก็ซื้อดินไปด้วยนะ
ฝรั่งข้างบ้านเขายืมกระทะหนูไปอบอาหารทะเลไหม้กลับมาอย่างนี้เลย
ทำไมนี่ไม่ไหม้ล่ะ
มันไหม้เนี่ยมันไหม้ถึงอันนั่นเลย
เออ ใช่
เอามาส่งหนูหนูเกือบร้องไห้ หนูบอกกระทะทำไมถึงเป็นสีอย่างนี้เขาบอกโทษทีมันไหม้เขาบอกเงี้ยเขาไปอบ หนูแล้วโอ้โหหมดเบิร์ดคำสีวาว
มาทำที่เราเลย
เบิร์ดคำสีวาว แต่หนูไม่กล้าทิ้งหนูเสียดาย โอ้โหดูน่ากินนะ
อะไรทิ้งได้เนาะอะไรทิ้งได้แต่กระทะ
ใช่แต่กระทะเนี่ย ทิ้งยากนะหนูไม่ได้ไม่ได้หนูไปไหนหนูห่อไปด้วยกระทะถึงขี้เลนไงหนูก็ไปด้วย
ใช่
เออเนาะเขาทำเข้าท่าเออหนูจะได้เรียนรู้มั่ง
มันรู้จะเป็นรสแบบอุบลหรือเปล่า
มามันต้องเป็นรสโคราชสิ นี่คือสาเหตุที่หนูไม่ใส่น้ำตาล
And open that door, get a little crossnets going here.
ใส่ตอนจะสุกเหรอ
ใช่ มันจะทำให้เส้นนิ่ม เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำตาลเขาบอกว่ามันจะทำให้เส้นมันแข็ง
เนอะ
จ้ะ
น้ำพอแล้วเนาะ
ไอ้หนูอย่าไปรู้เลยไม่หนูไม่ใช่คนโคราช
ผัดไปเรื่อยๆมันก็นิ่มไปเองนั่นแหละ
อืม
ใช่เดี๋ยวมันจะ
แต่อย่าให้มันแห้ง มีโคราชเขามีพัดแห้ง
ไม่ผัดแห้งเหรอคะ
คนมันนิ่มไง
ผัดให้มันเฉะๆไง
ดูเส้นนะคะดูเส้นเส้นยังยาวอยู่เลยนะคะ พี่เขาก็เติมไอ้ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ
ชอบดำชอบขาว
หนูชอบดำ
เนาะ
อือฮึ
ดำซีอิ๊วโอเค
ดำดำแล้วก็ใหญ่ด้วย <laughs> คุณลุงนั่งเงียบ <laughs> โอ้โห สีสันน่ากินเลยทีนี้
พอแล้วต้องหลายพอเรา
นี่โคราชค่ะมีโคราชมีโคราช น่าอร่อยนะคะ
ใช่หมีต้องให้ดำหน่อย
โอ้โห มันต้องอย่างนี้เนาะ
อืมอ่า ฮะใช่
น่ากินเลย เออนาหนูเรียนรู้แล้ว มีโคราช
เอออย่างนี้แล้ว
มีโคราชมันต้องให้แบบแฉะ
อือฮึ แฉะ
เจ๊
นิ่มหรือมั้งลุงเนี่ย
ก็ดูเส้นมันน่ะมันนิ่มแล้ว
หนูว่าน่าจะนิ่มแล้วนะ
เนาะจริงๆ
อือฮึ
ก้อนก้อน
เนี่ย
โอเคหนูจะเอาน้ำตาลให้นะ
โอเคแต่เยอะไหมเนาะก็พอดีเลยหวานหวานพอดีเลยเนาะ
ใส่ไปเถอะหนู
อืม
ก็คนโคราชมาถามอุบล
อืมมันก็ต้องมีหวานหน่อยแหละ
ต้องมีรสหวานนิดนึง
อือฮึ ใช่
รสหวานหน่อย
นิดนึง
อือหือแม่คุณเอ้ย
เอาสีอีกเนี่ยไหมไม่พอแล้วสี
ฮะ พอแล้ว
เนาะขนาดนี้แหละสีสวย
โอ้โหเหมาะสีกระทะก็พอแล้วนะ
อ่าฮะ ใช่ โอเคแล้วเนาะใส่ผัก
<laughs> จ้า
ใส่หัวหอมเลย เนี่ย ใส่ไหม
ถั่วงอกถั่วงอกค่ะเอาถั่วงอกมาด้วย
นู่นน่ะลุงเอามา
โอ้ยถั่วงอกงามงาม
ถั่วงอกงามทำเองด้วยว่างี้
ถั่วงอกพี่ที่เขาทำเองนะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ
นะ โอ้โห ดูเนี่ย
โอ้โหพุ่นหน้าพุ่นหน้าพุ่นหน้าโอ้ยถั่วงอกก็อวบอวบ เอ
โอ้โหดูเนี่ย
๊ดูสิดูสิ
สวยน่าดูเลย
อย่าดูกระทะนะดูหมี่นะคะดูเส้นหมี่นะคะแล้วก็ดูคนผัดค่ะ
<laughs> ดูเนี่ยโอ้สวยงาม
อือฮึ
มาปิดได้แล้วหนู
โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เออ ใช้ผักสดๆอย่างเงี้ยเนาะ
คุณลุงคะเอาถั่วงอกออกให้หน่อยค่ะ
อืม
ช่วยจะให้หนูช่วยยกกระทะไหม มันหนักนะคะ มันหนักนะคะมันหนัก
โอ้ยมัน วางกันตรงนี้ก็ได้
อย่าวางไว้ตรงเลย
ใช่โอ้โหน่าทานจังเลย
โอ้โหน่าทานมากนะคะนี่พี่ นี่นี่นี่
เนี่ยมา
นี่คีบเข้าไป
ดูจับนะ
จ้า โอ้โหเส้นเป็นเส้นเลย
เส้นถึงโคราชเลยเนี่ย
เอ้ยเส้นยาวโอ้โหน่ากินเนี่ยหนูเลยเนี่ยหนูเรียนนะเนี่ยหนูเรียนจากพี่เนี่ย
โอ้นู่นน่ะ มา
หนูโทษทีนะหนูผิดไป <laughs> ไม่เป็นไรหรอกมันสะอาดอยู่
เสียดายผักมันเนี่ย
โอ้โหพี่มันน่ากินมากเลยอ่ะ